สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โคกหนองนา นายโต้รุ่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนนะ จะพามาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ผมทำโคกหนองนาไปทั้งหมด แปด ปีนะครับ ก็เข้าปีที่เก้านะครับ ก็คิดว่า ถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะครบ เก้า ปีพอดีนะครับ วันนี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูว่าเกือบ เก้า ปีแล้วเนี่ยผมทำโคกหนองนาได้อะไรบ้าง ส่วนที่หนึ่งนี่คือจะเป็นส่วนที่ผมขุด ตรงกลางนี่ไม่ให้ขุดนะครับ ผมเอาดินมาถมนะ ถมคันนาที่เขาเรียกว่าคันนาทองคำนะครับ พอดีผมก็ได้เรียนรู้จาก ปราชญ์เกษตรหลายท่านนะครับ เขาก็ เราควรจะมีที่นาเท่าที่เราจำเป็นคือปลูกข้าวไว้บริโภคนะครับ แล้วเราก็ ที่สูงแบบนี้นะครับ ผมเอาดินมาถมเนี่ย ผมต้องการที่จะปลูกต้นไม้นะครับสองฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ตกประมาณ สาม ปีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจทำโคกหนองนาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ เรานะผมผมตามประสบการณ์ผมนะครับ ต้นไม้หรือไม้ป่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะปลูกไว้นะครับ เพราะว่าไม้ป่าหรือไม้ยืนต้นเนี่ยจะเป็นหลักประกันเราในอนาคตนะ ไม่ว่าจะเป็นหลักประกันเรื่องของราคานะครับ ต้นไม้ในอนาคตหากวันใดวันหนึ่งที่เรามีความลำบากนะครับ เราก็สามารถที่จะขายต้นไม้เราได้ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเรานะครับ นอกจากนี้นะครับต้นไม้เรามีอยู่เนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ที่ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิต แล้วก็ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ความร่มรื่นนะครับ ต่อไปก็จะมีเห็ดกินด้วยนะ อันนี้คือในที่มุมมองของผมที่ผมทำไว้ตรงนี้นะ ที่พามาดูตรงจุดนี้จะเป็นส่วนของนานะครับ นาของผมเนี่ยผมเว้นไว้แค่ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ แค่ปลูกข้าวไว้บริโภคในครอบครัวนะครับ ผมจะไม่ได้ปลูกข้าวเพื่อไว้ขายก็เลยปลูกแค่ไร่ครึ่ง ส่วนที่เหลือผมก็จะขุดเป็นคลองนะครับ ตรงถัดมาก็เป็นคลอง คลองที่ผมขุดนาจากฝั่งซ้ายมือนะครับ ขึ้นมาถมตรงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็ได้คลองมานะครับ คลองก็จะสามารถกักเก็บน้ำได้ คลองที่ขุดไว้ตรงนี้เนาะ ก็ยกดินมาถมตรงนี้นะเป็นโคก ก็จะมีปลูก พืชผักสวนครัว มีตะไคร้ มีข่า มีชะอม มีโหระพา มีกะเพรา แล้วก็มีกล้วยไว้บริโภคนะ แล้วก็ที่จะชี้เห็นอย่างหนึ่งคือว่าฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นนา เป็น บ่อหรือคลองน้ำตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีปลาธรรมชาติเนาะ ก็จะมีมาปล่อยปลานิลปลาทับทิม แล้วก็ปลาตะเพียนบ้างนะครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็คือเป็นนา สังเกตไหมครับว่าเป็นนาอย่างเดียว ถ้าเกิดผมทำนาอย่างเดียว เหมือนที่ พ่อแม่ผมพาทำตั้งแต่สมัยโบราณสมัยอดีตเนี่ย ก็จะได้ข้าวอย่างนี้อย่างเดียว ก็จะไม่มีต้นกล้วย ไม่มีนา ไม่มีคลอง ไม่มีที่เก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้ง ไม่มีผักนะครับ ผมก็ ขายข้าวที่ผมทำอยู่ทุกๆปีเนี่ยเพื่อไปซื้อทุกอย่างที่ เราไม่ได้ปลูกนะครับซึ่งผมมองว่า ในความคิดของผมส่วนตัวนะครับผมมองว่าถ้าเราทำเกษตรผสมผสานเกษตรโคกหนองนาหรือทฤษฎีใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการสร้างแหล่งอาหารให้กับตัวเราเองนะครับแล้วก็ พึ่งตัวเองให้ได้มากสุด ครับตรงนี้คือที่พามาดูคือกล้วยนะครับที่ผมปลูกข้างๆคลองนะครับ คือความยาวของคลองที่ผมขุดเนี่ยจากฝั่งทิศตะวันออกมาที่ตะวันตกประมาณสักแปดสิบกว่าเมตรนะครับก็จะมีกล้วยหลายสิบต้นผมเคยนับดูอยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบต้นนะครับ ก็ได้กล้วยไปขายนะครับถามว่า ขายได้ไหมนะครับก็จะมีแม่ค้า เราก็ติดต่อแม่ค้าในหมู่บ้านด้วยในตลาดด้วยว่าเขารับซื้อกล้วยไหม คือจริงๆกล้วยอ่ะก็คือขายได้ตลอดนะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เอากล้วยไปทอดเนี่ย ก็มาซื้ออยู่นะครับ คือเราหลายๆคนก็อาจจะมองว่า จะขายใครนะครับคำถามแรกที่เกษตรกรมักจะถามคือจะขายใคร แต่จริงๆผมมองว่าการทำเกษตรแบบเราเนี่ยเรามีที่ดินถูกไหมครับเราแค่ปลูกพืชอะไรก็อย่างสักอย่างหนึ่งก็ได้อย่างกล้วยเงี้ยเอาลงดินไปนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้บำรุงอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วเราค่อยหาตลาดแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บกินเองแจกบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดเราหาได้ก็ถือว่าขายได้ในทางกลับกันนะครับถ้าเราสมมุติ เราไปหาตลาดก่อนแต่เรายังไม่มีของเนี่ยถ้าเขาถามว่าเอาเงี้ยมันไม่มีของให้เขาแล้วนะครับ ในมุมของผมผมมองว่าตามประสบการณ์ที่ผมทำงานกับพี่ชายมานะเรื่องของการทำโคกหนองนาเนี่ย สำคัญที่สุดคือเราต้องปลูกก่อนมีสินค้าก่อนนะครับพร้อมที่จะขายเราถึงไปเสนอขายที่เห็นอยู่นี้คือเป็นข่านะครับที่ปลูก คือเรามีดินนะเราก็เอาข่าจิ้มจิ้มลงดินไปนะครับที่ผมพูดอย่างนี้หมายความว่า เรามีที่ดินมีคุณค่ามหาศาลอยู่ที่เราจะมีวิธีการยังไงจัดการที่ดินใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ข่าอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกคุยพี่ชายว่า พี่ชายก็ถามว่าจะขายให้ใครนะ แต่พอเรามาติดต่อที่ตลาดเนี่ยปรากฏว่าข่าไม่พอขายอันนี้คือขุดขายเกือบหมดนะครับเหลือแค่นี้เอง นะก็อย่างที่บอกครับว่าการทำโคกหนองนาเนี่ยเรามีที่ดินอยู่แล้วมีนามีโคกที่สูงอยู่แล้วปลูกพืชได้เนี่ย เราแค่เอาเมล็ดลงเอาหัวลงเนี่ยเง่าลงแค่นั้นเองครับไม่ได้ดูแลอะไรเลยต้องบอกว่า ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยด้วยนะครับ คือปลูกง่ายๆอย่างนี้แหละครับก็คือถ้าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือของเกษตรกรคือว่าการลงมือทำการจะก้าวข้ามความคิดของเราที่เราบล็อกของเราเองอยู่ว่าถ้าเราจะขายใครปลูกทำไมเพื่ออะไรยังไงนะครับ การใช้ประโยชน์สูงสุดของที่ดินของเราเองนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา พิจารณาและทำลงมือทำนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อนนี้คือจุดหนึ่งที่พามาดูก็คือว่า คันนาทองคำหรือดินที่เราขุดจากนาเราเนี่ยขึ้นมาถมนะครับว่าเราปลูกอะไรบ้างนะครับ คือที่ดินทุกตารางนิ้ว ตารางเซนติเมตรเนี่ยผมมองว่าเราสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้โดยที่เราปลูก สิ่งที่เราอยากกินแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราก็สามารถขายได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือผมเคยเอาข่ามาจิ้มๆไว้อย่างนี้นะ อันนี้ข่าขุดไปเกือบหมดนะครับเหลือแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งหรือเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าการทำเกษตรเนี่ยเรา จะต้องมีของก่อนแล้วเขาไปขายนะครับมันมีขายแต่ปรากฏว่าเขาเอาจริงๆแล้วไม่พอขายจริงนะครับ นอกจากข่านะครับ ก็จะมีพวกแคพวก ตะไคร้ต่างๆนะครับ ที่อยู่ขวามือตะไคร้ก็ขายได้โลละเจ็ดบาทนะครับข่าก็ จำไม่ได้ละนะครับ ว่าเท่าไหร่เพราะว่าเราขายไปหลายงวดเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีกล้วยมีผักป่าอย่างเนี้ย ผักป่านะครับ เป็นผักเตี้ยวผักอะไรเราปลูกได้นะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่ทางภาคอีสานแล้วเนี่ยปกติแล้วมันเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าป่าแพร่ป่าโคกอยู่แล้วนะครับ พอเราผักป่าอย่างผักเตี้ยวมาปลูกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ ส่วนตรงนี้คือว่า อีกเหมือนเดิมนะครับ คือเราใช้ประโยชน์สูงที่สุดที่เรา มีที่ดินอยู่นะครับ เราก็ต้องการบริหารจัดการที่ดินของเรานะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ หลายๆครั้งที่เกษตรกรมักถามผมนะครับ เกษตรกรรุ่นเก่าเนาะ ไปขุดเสียที่ดินแล้วจะกินอะไรอย่างเงี้ยเสียที่นาแทนที่จะปลูกข้าว นะครับ แต่ผมกลับลองอีกแบบหนึ่งในฐานะเป็นคนรุ่นอีกรุ่นกลางๆไม่ได้ใหม่มากนะครับรุ่นกลางๆนะ ผมมองว่าการจัดการที่ดินของเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนบางคนก็อาจจะทำนาอย่างเดียวปลูกข้าวไป ปลูกข้าวไปอย่างเดียวก็ขายข้าวไปซื้อของกิน แต่ของผมก็อ้าวทำนาด้วยปลูกอ้อยด้วยปลูกมะม่วงด้วยนะแล้วก็ ขุดคลองดักปลาด้วย ปลูกกล้วยด้วยปลูกผักสวนครัวด้วยนะก็คือปลูกผสมผสานหลากหลายนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้บริโภคของที่เราปลูกไม่ต้องไปซื้อทุกอย่างที่ที่คิดว่าเราไม่ควรจะซื้อนะครับที่ดินเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ เราก็ต้องพยายามใช้ที่ดินของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะโดยที่ มีพืชอะไรที่เราคิดว่าปลูกได้เหมาะกับพื้นที่เรากำลังปลูกนะครับไม่ว่าเป็นพืชผักสวนครัวผลไม้นะครับแม้กระทั่งบางจุด ไม้ยืนต้นนะครับไม้ป่านะครับเราก็ปลูกไว้เพื่ออนาคตของเราเองนะครับ จุดนี้คือที่มาพามาดูคือให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของคลองเนาะ คลองนะครับตรงจุดคลองตรงนี้ก็จะ ปลาก็จะขยับ ย้ายนะครับจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้าย นะ พอเราเก็บเกี่ยวเสร็จปลาก็ไปลงในนี้หมดนะครับ น้ำมันก็จะถูกเก็บประมาณสักเดือนมีนาก็เกือบแห้งนะครับเกือบแห้งพอมีนาฝนเริ่มมาก็น้ำลงไปในคลอง นั่นหมายความว่าในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยปลูกข้าวปลูกพืชผักสวนครัวปลูกอ้อย ทุกอย่างนะครับเรียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะมีน้ำเหลืออีกนะเราก็สามารถปลูกผักหน้าแล้งก็คือบนคันดินฝั่งนู้นได้นะครับ ครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่ ส่วนที่หนึ่งที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของโคกหนองนาในตัวลูกนะครับ คลิปแรกที่ผมทำ คลิปเกี่ยวกับโคกหนองนาเนี่ยผมจะนั่งตรงนี้แหละนะ ที่ผมทำคลิปก็คือสี่ปีโคกหนองนา นะแล้วผมทำคลิปมาคลิปนั้นไวรัลคนดูประมาณห้าแสนวิวนะครับตอนนี้ คือเป็นช่วงที่เรากำลังเริ่มบูมการทำโคกหนองนานะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ศึกษาเรื่องโคกหนองนามา ก็พยายาม นึกตามพยายามเรียนรู้ว่า สิ่งที่เขาทำมา สิ่งที่เขาเรียนรู้กันมาเนี่ย มันเป็นการ เปลี่ยนระบบการทำนาแบบเดิมเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ย ที่มันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนได้ผลจริงๆไหมนะครับ ผมก็เลยพิสูจน์ตัวเองว่าหลังจากสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีตอนนี้ปีที่เก้าแล้วนะครับอันนี้ที่เห็นนี่คือป่า ต้นไม้ผมนะครับที่ผมปลูกไว้นะฮะอันนี้ฝั่งนี้คือประมาณทักเจ็ดปีนะต้นสักพยุงยางนาไม้ดุงไม้แดงไม้มะฮอกกานีนะครับเป็นป่าละเรียบร้อยนะครับ ส่วนคลองที่ผมขุดเนี่ย ก็คือขุดมาถมที่ผมยืนตรงเนี้ยนะเขาจะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ มีปลูกไม้ผลนะครับไม้ป่าต่างๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าการทำแบบนี้การทำโคกหนองนาเนี่ย สิ่งที่เห็นนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมมีไม้ยืนต้นมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีป่าเห็นไหมครับมีน้ำด้วย น้ำตรงนี้ก็เก็บได้เกือบทั้งปีนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมจะขุดเป็นหลุมคล้ายๆหลุมขนมครกที่ลึกที่สุดนะครับตรงนี้ ก็จะมีน้ำเก็บทั้งปีนะครับพอช่วงหน้าแล้งเราก็จะสูบน้ำจากคลองนี้ขึ้นมาปลูกผัก ส่วนต้นไม้เขาไม่ตายครับเพราะว่าเขาลงรากลงลึกแล้วนะครับก็ ต้นไม้ป่าดีอย่างคือปลูกแล้วปลูกเลยนะครับไม่ต้องไปรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยอะไร จุดตรงนี้เป็นจุดที่ ผมก็คือมาถ่ายคลิปหลายๆครั้งคือจะเป็น คลองที่ผมขุดนะครับเพื่อที่จะไปถมทำโคกแล้วก็ถมจากฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้ด้วยนะครับที่ผมหยุดเนี่ย เมื่อก่อนเป็นนานะครับเป็นนาเลยนะครับผมถมเนี่ยวัตถุประสงค์คือต้องการทำคลองเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไม่ใช่ตอนหน้าแล้งนะครับ ก็คลองนี้ก็ ขุดไปหนึ่งครั้งแล้วก็ลอกไปหนึ่งครั้งนะครับปีหกสามนี่ได้ลอกคลองไปแล้วนะครับ ที่เห็นนี่คือปลาในคลองนี้เยอะมากนะครับเพราะคลองนี้จะไม่แห้งนะครับจะไม่แห้งแล้วก็จะมีปลาเก่าอยู่ค่อนข้างเยอะในแต่ละปีเวลาที่พอฝนเริ่มตกเนี่ยปลาจะชุมมากนะครับแล้วก็ตอนนี้คือปลาชุมมากจริงๆนะครับ ซึ่งที่เขาบอกว่าการที่เราทำคลองแบบนี้นะครับเพื่อที่จะกักเก็บน้ำนะครับเป็นแหล่งอาหารแหล่งโปรตีนมีปลาเนี่ยมีปูมีหอยแล้วแล้วแต่เนี่ย ก็คือผลได้ได้ผลจริงๆตามที่เขาที่เราเรียนมานะครับ คนที่สงสัยเรื่องของการนำโคกหนองนาเฮ้ยมันหลอกกันเฮ้ยมันเป็นทฤษฎีที่ใช้ไม่ได้ผลหรอกนะครับ การที่บอกว่าจะใช้ได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยอยู่ที่เราศึกษาแล้วเราลงมือทำนะครับอย่ามีสตินะครับอย่ามีสติหมายความว่า วัตถุประสงค์ของผมคือทำโคกหนองนาหนึ่งคือผมต้องมีแหล่งน้ำ มีแหล่งโปรตีนนะครับมีป่าไม้ข้างหลังเห็นไหมครับป่าไม้ของผมเองเป็นป่าไม้ส่วนตัว ซึ่งเข้าไปได้จะเย็นมากๆนะครับได้ป่าได้อาหารได้ สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศที่ดีกลับมานั่นคือวัตถุประสงค์ของผมหลักๆนะผมไม่ได้ทำนาเพื่อกินข้าวอย่างเดียวนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนคือเป็นป่าเล็กๆของผมนะครับโคกหนองนาในโต้รุ่งเนี่ยก็คือ สังเกตตรงนี้ยังเป็นนาอยู่เนาะนาเดิมเห็นไหมครับ แล้วก็ที่สูงตรงนี้คือเมื่อก่อนจะปลูกหอมกระเทียม ปีละครั้งนะผมก็เลยมองว่าเรา ควรจะนำ ทฤษฎีใหม่นะครับเกษตรทฤษฎีใหม่หรือโคกนาโมเดลมาใช้โดยที่ผมปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับพยุงยางนาไม้แดงนะครับมะฮอกกานีกระถินเทพาประดู่มะค่าแตงลังนะครับ แต่สังเกตว่าไม้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างเจริญเติบโตดีมากๆนะครับเพราะว่าเขา เป็นพืชที่เดิมแล้วมันเป็นป่าอยู่แล้วนะครับ บริเวณของทางภาคอีสานแถวบ้านผมนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นป่าแพะป่าโคกก็ส่วนใหญ่นะครับ พอเราเอาไม้ที่เข้ากับพื้นที่แบบนี้ มาปลูกนะครับเขาค่อนข้างเจริญเติบโตดีมากๆนะครับ สิ่งที่ผมภูมิใจตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ทำมาเนี่ยหนึ่งแหละผมได้ต้นไม้ที่ผมอยากได้นะครับ มีความร่มรื่น อากาศเย็นสบายมากนะครับ ถ้าเทียบกับที่เราอยู่ข้างนอกเราเข้าไปข้างในเนี่ยอุณหภูมิต่างกันผมคิดว่า สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งเย็นลงมากๆนะครับ ได้สิ่งแวดล้อม ได้อากาศที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งผมผมดีใจและภูมิใจมากที่มีป่าเป็นของตัวเอง ตรงจุดนี้เป็นป่าส่วนตัวของโคกหนองนานะตุลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คืออุณหภูมิที่จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันเป็นป่าชายป่านะครับ ที่ป่าเล็กๆต้นไม้ไม่ไม่กี่สิบต้นนะครับ แต่ว่าพอเราปลูกไปสัก เจ็ดแปด ปีเนี่ยต้นไม้มันคลุมแล้วก็มีใบเขาเนี่ยจะบังแดดได้หมดนะครับ สังเกตว่าแดดแทบไม่ทะลุลงพื้นเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับ สร้างระบบนิเวศนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกที่พักผ่อนใจส่วนตัวด้วยนะอากาศสดชื่นลมเย็นสบายมากๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่หรือท่านใดที่สนใจทำโคกหนองนาเนี่ย ปลูกต้นไม้แล้วได้อะไรนี่คือ สิ่งที่ได้นะครับ ความร่มรื่นนะครับ ได้ต้นไม้นะครับ ได้สิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆเลยนะครับ จุดที่เห็นอยู่นี้คือเป็นกองมูลวัว ถามว่าทำไมมากองมูลวัวแบบนี้นะเป็นแถวยาวอย่างนี้นะครับ เอ่อเราทดลองเลี้ยง ไส้เดือนโดยที่เราเอามูลวัว จากคอกวัวนั้นนะขนมา แล้วเราก็มาเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติเลยคือเอามูลเอาไส้เดือนมาแล้วก็เอา ขี้วัวใส่เลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เห็นด้วยกับพี่ชายว่าทำไมต้องทำแบบนี้ดูมันไม่ค่อยเรียบร้อยใช่ไหมครับเห็นเขาเลี้ยงไส้เดือนเขาจะเลี้ยงในโรงเรือนถูกไหม ในกระมังในกระบะในบ่อปูอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ของเรานี่คือ เอาขี้วัวมากอง เอาไส้เดือนมาใส่นะครับแล้วก็ให้ไส้เดือนมันกินขี้วัวไปแล้วก็เติมขี้วัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่า ได้ผลนะผมเห็นแล้วล่ะว่ามันได้ผล เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับผมจะผมจะเปิดให้ดูว่ามันมันมี ไส้เดือนอยู่ไหม มีอยู่ไหมนะครับมาดูนะครับว่ามีตัวไหม เนี่ยครับ ไส้เดือนนะ เห็นไหม เนี่ยครับตัวเล็กเยอะๆเลยนะครับ เนี่ยก็เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหม โดยที่เราไม่ต้องไปทำโรงเรือนทำอะไรแต่ว่า วงเล็บนะครับวงเล็บเข้าใจนิดนึงว่าเราทำใต้ ใต้ร่มไม้นะผมไม่กล้าเขี่ยแรงแต่มันมีตัวเยอะนะผมกลัวมันตัวมันตายนะเนี่ย กลัวไปโดนตัวเขาขาดแล้วเขาตายนะครับก็เลยเขี่ยแค่นี้แล้วกันนะครับ จุดตรงนี้คือเป็นจุดที่ใกล้กับคอกวัวแต่ใกล้คอกวัวก็เป็นต้นไม้ใต้ต้นไม้เราก็เอาไส้เดือนมาเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับก็ได้ปุ๋ยด้วยได้ไส้เดือนด้วยนะครับ เวลาเราปักเป็ดปักอะไรก็มาเอาไส้เดือนนี้ไปแล้วก็ไส้เดือนเขาก็ย่อยนะครับ มูลวัวให้เป็นปุ๋ยหลังจากที่ นายโต้รุ่งนะครับปรับที่นาตัวเองทำโคกหนองนาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นายโต้รุ่งเพิ่มเติมมาคือการเลี้ยงสัตว์ก็คือเลี้ยงวัวนะครับ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์การเลี้ยงวัวของผมจริงอ่ะไม่มีอะไรผมต้องการที่จะ เอาปุ๋ยจากวัว นะ คือตอนนั้นผมไปตลอนซื้อขี้วัวบ้างไปเอาของพี่น้องบ้างไปซื้อมาบ้าง ซึ่งผมมองว่ามัน ก็เราทำเกษตรก็ต้อง ครบเนาะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ผมเคยศึกษาเรื่องการทำเกษตรผสมผสานนะครับ เกษตรผสมหมายความว่า ในแปลงของเราเองแปลงเกษตรเนี่ยมันจะมีทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เราเอาพืชที่เราที่เราปลูกเนี่ยเอามาให้สัตว์กินได้นะไม่ว่าจะเป็นหญ้าที่อยู่ในนาเราหรือแม้กระทั่ง เศษข้าวโพดมาให้วัวหรือให้ควายกินได้ เสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ย มูลของเขาเนี่ยไปทำปุ๋ยคอกก็เอากลับไปใส่ที่นานะครับ ลักษณะการหมุนเวียนแบบนี้ครับเขาเรียกเกษตรผสมผสานนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ ให้พึ่งพาเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยงวัว ก็ซื้อมายังไม่ถึงครึ่งเดือนยังไม่ยังไม่ถึงครึ่งปีเนาะ ก็ได้วัวมาซื้อมาสองตัวได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนนะครับ ถามว่าเลี้ยงดีไหมนะครับ ก็อยู่ที่การเลือกวัวด้วยนะสำหรับวัวผมเนี่ยที่เลือกมานี่ถือว่าได้วัวที่คุณภาพ เป็นวัวแดงที่เป็นวัวยอดนิยมนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีปลูกหญ้า แล้วก็จะหาเกี่ยวหญ้าที่อยู่ในพื้นที่ของผมบ้างมาเลี้ยงนะครับ ซึ่ง บริหารจัดการง่ายนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูอย่างหนึ่งคือว่า มูลวัวเนี่ยนะครับ มูลวัวที่เห็นเนี่ยมันเหลือน้อย ขี้วัวนะครับ ขี้วัวเห็นก็จะเหลือน้อย คือทุกๆวันเวลาเราเลี้ยงวัวนะครับ มันก็จะ มีมูลวัวถูกไหมขี้วัวนั่นแหละนะครับ เราก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ไปปลูกผัก ยิ่งช่วงฤดูของหน้าปลายฝนต้นหนาวที่กำลังจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยเราจะปลูกผักกัน เราจะขนขี้วัวนะครับ ไปใส่แปลงผักนะครับ ปลูกหอมกระเทียม ปลูกผักกาดผักชีนะครับไว้กินไว้บริโภคในครัวเรือน ผมก็ มีฝั่งนู้นก็จะมีปลูกชะอม มีปลูกมะละกอนะครับ แล้วก็พืชผักต่างๆ ผมก็จะเอาขี้วัวไปใส่ แล้วก็การเลี้ยงวัวที่ดีคือก็ต้องทำความสะอาดคอกวัวนะครับ เพื่อไม่ให้ขี้วัวลงเหลืออยู่ในคอกเยอะมากนะครับ เพื่อให้วัวได้สุขภาพดีนะครับ ไม่เพาะเลี้ยงเขาเรียกอะไรสิ่งสกปรก แล้วก็เชื้อโรคที่อยู่ข้างใน จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมหลาย ๆ ครั้งที่พาเพื่อนๆมาดู คนที่ติดตามโคกหนองนา นายโต้รุ่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่เห็นที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นคลองนะ แล้วก็ คลองก็จะขุดต่อจากนานะครับเลาะเข้ามาในที่ดินของผมนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นรูปโค้งแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็อ้อมไปนู่นเลยนะครับ ออกไปนู่นเลยนะครับ ออกไปที่ที่นาเหมือนเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าจุดที่ผมยืนอยู่นี้จะเป็นข้างหลังนี่จะเป็นเหมือนเกาะ นะ เป็นเกาะที่ อยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยน้ำแล้วก็เราจะปลูกไม้ยืนต้นนะครับ พอไม้ยืนต้นปลูกได้เนี่ยมันก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ มีสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นความภูมิใจของผมที่ผมทำมาเกือบเกือบเก้าปีเนี่ย ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีหมายความว่าได้ผลเหมือนที่ผมอยากได้นะครับ จะถามคนอื่นแต่ว่าได้ผลตรงไหนไม่เห็นมีอะไรนะครับผมก็คือที่ได้คือต้นไม้แน่ๆเลยครับ อากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ที่เห็นฝั่งนี้จะเป็นไม้สักนะที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ ไม้สักนี้เติบโตได้ดีมาก ในระหว่างต้นต้นสักก็จะผมจะปลูกต้นไม้ยืนไม้ผลนะเนี่ยมะม่วง มะม่วงขนุนไว้ตรงกลางนะครับ ก็งามดีนะครับ งามดี พอป่ามันมาเนี่ย พอเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ดีไปหมดนะครับ ในความคิดของผมส่วนตัวนะครับ ดินดีขึ้นร่มรื่นมากขึ้นนะครับ เราทำให้รู้สึกมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจส่วนตัวนะครับ ก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนั่นคือความสุขของ ในจินตนาการของผมนะครับ ผมจินตนาการไว้ว่าคันนาทองคำผมตรงเนี้ยนะครับ เป็นคันนาที่ผมถมมาเพื่อจะปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ป่าซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ขึ้นตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเขียวชอุ่ม แล้วก็มีร่มให้ผมเดินเข้านา อันนี้ที่เห็นนี่คือความฝันของผมใกล้เป็นจริงแล้วนะครับ คือในจินตนาการเราในความคิดของเราอ่ะเราอยากได้แบบนี้นะครับ นอกจากอย่างที่ผมพูดอยู่เรื่อยๆคือเรื่องของนอกจากการได้ไม้ยืนต้นเหล่านี้นะครับ ที่เห็นจะมีไม้แดงเนาะ มียางนา มีไม้ตะเคียนนะครับ มีไม้เต็งรังนะครับ หลักๆนะครับ ที่ปลูกไว้ตรงนี้ ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจผมในอนาคตด้วยนะครับ โอเค อาจจะไม่ได้ใช้เพราะผมก็อายุไม่น้อยแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขาก็สามารถได้ใช้ไม้ให้เราปลูกนะครับ สิ่งที่ผมพึงนึกตลอดเวลาว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยลูกหลานเรามองเรายังไงนะครับ แล้วคิดกับเรายังไงกับเรานะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีเขาได้ไหม สร้างอนาคตไว้ให้พวกลูกหลานได้ดูไหมนะครับ อยากให้ลูกหลานได้กดไลค์กดเลิฟนะครับ เราที่เราทำแบบนี้ไว้ให้พวกเขานะอันนี้คือความตั้งใจของผมนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกของโคกหนองนาในโต้รุ่งนะครับตรงจุดนี้คือเป็นบ่อน้ำเก่านะครับ ที่ผมขุดลอกนะครับ ขึ้นไปถมเป็นโคกฝั่งนู้นนะครับ ผมก็จะปลูกพืชสวนครัวชะอม ข่าตะไคร้นะครับมะเขือพริกต่างๆ ไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ ถามว่าสิ่งที่ได้นะครับ จากการที่ทำโคกหนองนาเนี่ย นอกจากการที่ผมขุดลอกไปถมแล้วเนี่ย ผมก็ยังได้ต้นไม้ได้ป่านะครับป่าทั้งนั้นเลยครับ ต้นไม้เหล่านี้คืออายุ แปด ปีนะครับ ผมปลูกเมื่อปี ห้าแปด นะครับ เดือนพฤษภาห้าแปดนะครับ แล้วก็ลงดินไป หลังจากลงดินก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับ เขาก็เติบโตดีนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือว่าแล้วอยากจะแชร์กับคนที่กำลังดูที่ผมอยู่เนี่ย คือไม้ยืนต้นไม้ป่าปลูกโคตรง่ายนะครับ ปลูกโคตรง่าย ลงดินแล้วคือไม่ต้องดูแลอะไรเลย ให้ให้ให้เทวดาดูแลนะครับ ขอบขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนายโต้รุ่งนะครับ ก็จะเห็นใครติดตามนายโต้รุ่งตลอดก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการปลูกต้นไม้นะครับทำเกษตรแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในโคกหนองนา โดยสรุปในการทำโคกหนองนานายโต้รุ่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ระยะเวลา แปดกับเก้า ปีเนี่ยถามว่าผมได้อะไรนะครับ แต่จะสรุปสั้นๆคือว่าหนึ่งละผมได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ดินของตัวเองห้าไร่ครึ่งนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยที่ทำเป็นโคกหนองนานะครับ โคกก็คือผมขุดมีขุดคลองที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับเอาไปถมนะครับ เพื่อที่จะทำที่สูงนะครับ ปลูกผักสวนครัวนะครับ มีการถมคันนาเพื่อปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ของผมในที่ดินของผมเนี่ยมีหลายร้อยต้นอยู่นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ส่วนที่อยู่บนโคกที่สูงเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ผมมีนาข้าวนะครับจาก ห้าจุดห้า ไร่ผมเหลือข้าวไร่ครึ่งนะ หนึ่งไร่สองงานเนี่ยเพื่อปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ นอกจากนี้นะครับผมยังมีพืชผักสวนครัวนะครับมี ไม้ผลด้วยผมปลูกฝรั่งด้วยนะครับมีมะพร้าวนะครับ แล้วก็ในน้ำผมก็จะมีปลาปลาธรรมชาตินะครับก็มีปล่อยปลาพวกปลานิลปลาตะเพียนบ้างนะครับเอาไว้บริโภคหน้าแล้งนะครับช่วงฤดูนี้ ยังไงมันมีปลาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดักไซดักมองหรือแม้กระทั่งใส่เบ็ดหรือปักปักเบ็ดนะภาษาอีสานเรียกใส่เบ็ดนะครับก็มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์นะครับ ได้ทุกอย่างที่อยากได้นะครับได้ทุกอย่างที่ต้องการให้เป็นนะครับอันนี้คือบทสรุปของการทำโคกหนองนาในรุ่งจังหวัดบุรีรัมย์ถามว่าคุ้มไหม ที่ผมทำมาแปดปีก็ จ่ายเงินไประดับหนึ่งนะถามว่าคุ้มคุ้มมากครับ อย่างน้อยที่สุดนะยังไม่ได้เลยเลยนะครับผมมีข้าวกินกับมีต้นไม้หลายร้อยต้นของผมเนี่ยอาจจะทำให้ผมเกิดความมั่นคงในอนาคตได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามนายโต้รุ่งอยู่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับให้ติดตามต่อไปนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้นายโต้รุ่งก็คือขยายนอกจาก ปลูกข้าวทำโคกหนองนาแล้วเนี่ยนายโต้รุ่งยังสนใจเรื่องของการทำกาแฟนะครับเพราะว่ากาแฟเนี่ย เรา บริโภคทุกวันนะผมก็เลยศึกษาเรื่องการปลูกการแปรรูป การทำกาแฟการชงกาแฟต่างๆนะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วขอบคุณนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องนายโต้รุ่ง ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ